สวัสดีครับ มาครับนา กับเข้าสู่ ช่วงประจำของเรากับคุยกันก่อน test นะครับ ก็รอบนี้ก็ตามที่ลงคิวคันไว้เลยครับ Ryobi ixorne ก็เขาว่ากันว่านะครับเขาว่ากันว่าเขาบอกกันมา ว่ามันเป็นแบงค์เดียวกันกับ Shimano Expride 2017 ซึ่ง Expride ปี 2017 นะครับผมเคยมีของอยู่พอจะจำได้ลางๆนะอารมณ์คันว่ามันประมาณไหนแบงค์ประมาณไหนอะไรแบบนี้ แต่วันนี้ก็เพื่อความแน่ใจครับก็เลยบึ่งรถไป 7C ไปดูอีกรอบหนึ่ง จริงๆก็กะจะจัดมาเหมือนกันนะครับจะได้เอามาชนกันเป๊ะๆเลยแต่พอดีว่า เวทที่ใกล้ๆเคียงกันอ่ะไม่มีของหมดเกลี้ยงเลยน่าจะโดน หล่มไปพอตัวกับช่วงลด 50% ที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้น ก็เลยแค่หยิบคันมาถ่ายรูปแบงค์คร่าวๆซึ่งเหมือนอย่างที่ผมโพสต์ไปในโหมดชุมชนนะครับแบงค์เขาประมาณนั้น เดี๋ยวเรามาดู ตัวที่เขาว่าเขาลือกันดีกว่า ก็ ตอนคันมาส่งแกะออกมาจากห่อก็อึ้งอยู่พอตัวเหมือนกันครับ เนื้อแบงค์เขา จะเรียกว่ามีความใกล้เคียงกันเลยก็ได้เลยนะครับเรียกว่าเกือบจะเหมือนดีกว่าครับ ถ้าให้ผมเดานะ เหมือนคันตัว Shimano Expride เนี่ย เขาน่าจะจ้างโรงงาน OEM ผลิตจากที่จีน ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์สูงกับ แบงค์ที่ขึ้นมาเป็นคันน่ะ แล้ว มันไม่ได้ QC ตามที่ Shimano ต้องการ แต่ทางโรงงานอ่ะไม่ได้ทำลายทิ้ง ก็เลยหลุดมาเป็นตัวเนี้ย ixorne นี่ถ้าตรงนี้ปั๊ม CI4 หน่อยนี่ ใช่เลยนะ ผมค่อนข้างโชคดีหน่อยนะครับคันที่ได้มานี่ ได้มาแบบ นะมาดูไล่กันเลยครับ งานประกอบคันเดิมๆเนียบมากมีบ้างครับมีตรงนี้ที่เป็นคราบกาว หรือน้ำยาเคลือบคันไม่รู้ที่หยดใส่นอกนั้นตรงมุมอื่นส่วนอื่นเนี่ย ไม่เจออะไรให้ติมากมายเท่าไหร่ครับ แบงค์เป็นทรงเคนะครับวางไกด์ทั้งหมด 1 2 3 4 5 วางไกด์ทั้งหมด10ตัวยากิเงียบเลยแป๊บนึงนะครับขออนุญาตดุหมาหน่อย วางไกด์10ตัว คัน สวยเอาเรื่อง แบงค์เนี่ยจับอะอารมณ์เดียวกันกับ 2017 เลย แต่ มันต้องดูอีกทีตอนเทปครับเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักคันกัน คัน Expride 2017 นะครับคัน base ช่วง weight เนี้ย 10 20 หรือ 10 25 ของเขาเนี่ย น้ำหนักจะอยู่ประมาณ 110 กรัมนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะ ส่วนตัวนี้เรามาดูกัน124 เดี๋ยวผมหาข้อมูลคันให้ทีนึงนะว่า 2017 เนี่ยคันเขาประมาณเท่าไหร่110 หรือว่า 120 กว่าๆเนี่ยแหละ 122 จัดว่าเบานะครับกับคันอ๋อลืมบอกนะครับคันนี้เป็น6ฟุต6ท่อนเดียว เวท 10 25 รองรับน้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ 10 ถึง 30 กรัมแน่นอนครับ Made in China ด้ามคันอ่ะอารมณ์ต่างกันอยู่หน่อยๆนะเพราะว่าผมว่า Expride 2017 อ่ะคันมันจะเรียวกว่าเดี๋ยวขึ้นรูปเปรียบเทียบให้นะครับ ส่วนตัวด้ามไม้ก๊อกเนี่ย ริวซีสก็ อารมณ์คล้ายๆกันอย่างที่ว่าครับขาดแค่คำว่า CI4 Plus จาก ก็ลองดูเปรียบเทียบกันดูครับ จับมาอึ้งอยู่ถือว่างานเขาก็งานประกอบได้อยู่นะครับอาจจะเพราะว่าผมโชคดีอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ ได้คันที่งานมาค่อนข้างเนี้ยบ มีป้ายแปะไว้ครับ Ryobi น่า Japan brand ด้วย เดี๋ยวก่อนนะ มีเปอร์เซ็นต์สูงครับ โฟกัสไหมอยากให้มันโฟกัสอะ ตรงเนี้ยส่วนของไกด์อะ เหมือนโดนตะไบลบคำว่าฟูจิทิ้งไปเลยเดี๋ยวผมขอดูข้างนอกกล้องนะครับ ตัวล่างนะครับเฉพาะไกด์ตัวล่างโดนตะไบคำว่า ฟูจิออกไป วงในเนี่ย แต่ยังเป็นซิกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ คันอะ Balance คันดีอยู่เลยครับ น่าตกใจเหมือนกัน ถ้าวันเสาร์เนี้ยเอาไป test แล้ว อารมณ์ blank เขาเหมือนกับ Expride จริงๆอ่ะก็อยากแนะนำว่าหันมาลองคันนอกกระแสคันนี้ดูบ้างก็ได้ครับ ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจ เดี๋ยวลองให้ผมเอาไป test วันเสาร์ดูก่อน ดู action คัน sense คันเนี่ย ถ้า blank เขา blank เดียวกันจริงๆ แต่จากที่จับนะครับ เพราะว่า 2017 เนี่ย เวลาจับตรงที่ blank คันเนี่ย เราจะรู้สึกได้ถึงความนูนของการพัน X-Cross ของทางฝั่ง Shimano เขาที่มันนูนขึ้นมาแบบ รู้สึกได้เลยว่าเขาพัน X-Cross เสริมขึ้นไปแบบนูนๆแน่นๆเลย ถามว่าอันเนี้ยจับแล้วรู้สึกได้ไหม รู้สึกได้ครับ เนี่ย ถึงความนูนแต่น้อยกว่า ตัว Expride 2017 ก็เป็นไปได้สูงครับที่ อย่างที่ผมคิดแค่ผมคิดนะครับ ความคิดเห็นส่วนตัวผม อาจจะมีสิทธิ์เป็นตัว blank ที่พันขึ้นรูปคันมาแล้ว มันไม่ผ่านเกรด QC ของ Shimano แล้วทางบริษัทที่รับผลิตให้เนี่ยไม่ได้ทำลายทิ้ง แล้วก็เอามาผลิตเป็นเนี่ย Ryobi ixorne ออกมา มีเปอร์เซ็นต์สูงเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวก็ตามที่ว่าครับ มาดูกันตอน test วันเสาร์แต่ตอนนี้ความน่าสนใจอ่ะผมให้ 9 เต็ม 10 เลยนะ คันไม่ได้จัดว่าหนักเลยนะครับ ผมว่าเบาด้วย ก็เดี๋ยวดูกันวันเสาร์ครับ เอาไป test กับเทพา แล้วก็ อาจจะกระโดดข้ามคิวหน่อยนะครับ อาจจะ test อาบูเวริตัส PLX คันสีขาวที่เป็นคันทัวร์นาเมนต์ก่อน เพราะว่าของน่าจะมาถึงก่อน อีก 2 คันนี้อาจจะมาถึงที่หลัง ก็อาจจะติด test 2 คัน ก็รอดูกันครับว่าผลงานเขาจะออกมาเป็นยังไง action สวยไหม ถ้าคันลงอารมณ์เดียวกันอะไรเดียวกันก็ ลองไปจับจองก็ได้ครับก่อนที่ ของจะหมด มีอยู่ถ้าหาใน Facebook อ่ะจะมีอยู่เพจเดียวครับที่เขาน้าเขาเอามาขายอยู่ แต่ใน Shopee อ่ะ shop ของน้าเขาอ่ะมันกดไม่ได้น้าเขาบอกว่ามันไม่สามารถส่งได้ Shopee มันตีคืน ก็เลยต้องสั่งตรงกับทางน้าเขาก็ เดี๋ยวถ้าใครสนใจผมทิ้งลิงก์ของเพจน้าเขาไว้ ให้ใต้คลิปนะครับ ลองไปสอบถามกันดู แต่ถ้าไม่รีบรอดูผล test ก่อน ว่ามันเจ๋งจริงหรือเปล่า มันได้ตาม Expride 2017 ไหม รู้กันวันเสาร์ครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ พบกันคลิปหน้ากับ Unbox กับ mini review บวกผ่าเล็กน้อย กับรอกหนึ่งตัวที่ผม เพิ่งไป จัดมาเนี่ย เอามาประกบกับอาบูวริตัสว่าเป็นไง เจอกันคลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ